ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ MCU Update ในคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับหนังเรื่อง Thor Love and Thunder กันบ้างครับ ซึ่งภายในปีนี้เนี่ยเราจะได้ชมหนังเรื่องนี้กันแล้วอย่างแน่นอนนะครับในวันที่ แปด กรกฎาคมครับ แต่การโปรโมทของดิสนีย์นั้นก็ได้มีการปล่อย Lego ชุดใหม่ออกมานะครับ เผยชื่อใหม่ของ Valkyrie ที่นำแสดงโดยเทสซาทอมสันนั่นเองครับ โดยคอลเลกชันใหม่นี้นะครับเหมือนจะมีการยืนยันว่า Valkyrie นั้นมีบทบาทเป็นราชาแห่ง Asgard คนใหม่นะครับในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ครับ ซึ่งในตอนท้ายของ Avengers Endgame เนี่ยดูเหมือนว่า Thor เนี่ยจะไปผจญภัยกับแก๊ง Guardian of the Galaxy ถูกไหมครับ แล้ว Thor นั้นก็ได้ฝากตำแหน่งราชาแห่ง Asgard ให้กับ Valkyrie ดูแลประชากรชาว Asgard ที่อยู่บนโลกในดินแดนนิว Asgard ที่เมืองทอนสเบิร์กประเทศนอร์เวย์ครับ
Asgard ต้องมีราชา
ตอนนี้พวกเขาก็มีแล้ว
<laughs> ตลกแล้วล่ะ <laughs> ท่านเอาจริงเหรอเนี่ย งั้นข้าคงสั่งปฏิวัติหลายอย่าง
<laughs> ข้ามั่นใจว่าดี เอาเลยฝ่าบาท
ซึ่งใน Spider-Man No Way Home ก็มีการพูดถึง New Asgard ด้วยนะครับ สังเกตดีๆครับ เป็นภาพข่าวจากทางทีวีในหนังเรื่องนี้นั่นเองนะฮะ โดยภาพข่าวของ เอส บี เอ็น ระบุประมาณว่าความสับสนวุ่นวายทางการเมืองยังคงดำเนินต่อไปใน New Asgard ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเป็น headline ข่าวเนี่ยอาจจะเดาได้ว่าการปกครอง New Asgard ของ Valkyrie นั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นประเด็นนี้เพิ่มเติมในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ก็เป็นได้ครับซึ่ง Lego ชุดนี้เนี่ยจะเป็น Lego ที่ประกอบไปด้วยตัวละครของ Thor Love and Thunder มากมายครับ ซึ่งรายชื่ออันหนึ่งก็คือ Mighty Thor Thor King Valkyrie Korg แล้วก็ตัวละครที่เป็นวายร้ายก็คือ gorr the God Butcher นั่นเองครับ ซึ่ง Lego ชุดนี้นะครับก็จะเป็นรูปเรือฮะ แล้วก็มีแพะวิเศษของ Thor อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำเรื่องราวของ Thor Love and Thunder เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับในคลิปก่อนหน้านั่นเองนะครับไปค้นหากันดูได้ที่ช่อง Akara Channel ครับทีนี้กลับมาที่ Valkyrie ครับ หลังจากที่มีการประกาศแล้วนะครับว่า Valkyrie เนี่ยจะเป็นฮีโร่ แอล จี บี ที คิว อีกคนหนึ่งในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ครับ ซึ่งใน เอ็ม ซี ยู นั้นเนี่ยเราเห็นเด่นชัดแล้วนะครับว่าตั้งแต่ Fast Thor อเมริกาชาเวสเนี่ยก็เป็น แอล จี บี ที คิว นะครับ รวมถึง Valkyrie ที่เป็นฮีโร่ แอล จี บี ที คิว คนแรกในจักรวาลนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาแล้วเนี่ยคำว่า King Valkyrie หรือกษัตริย์องค์ใหม่ของ Asgard เนี่ยแสดงว่าเธอนั้นเนี่ยจะต้องมีราชินีคนใหม่ของเธออยู่เคียงข้างเธอนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวของราชินีของ Valkyrie นั้นจะเป็นใครเนี่ยเราต้องมาติดตามข่าวคราวกันต่อไปแล้วละครับ ซึ่งจากข่าวก่อนหน้านั้นของ Valkyrie เนี่ยเราได้เห็นชุดใหม่ของเธอนะฮะ ซึ่งเป็นภาพหลุดออกมาแล้วก็มีความคล้ายกับตัวละครใน Lego ที่ปล่อยออกมาตอนนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งข่าวคราวของ Thor Love and Thunder ก็เริ่มปล่อยออกมาโปรโมทกันบ้างแล้วนะครับอยากให้หลายคนทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่ทางค่ายหนังปล่อยออกมาพร้อมของเล่นเนี่ยมันคือการโปรโมท มันคือการเรียกน้ำย่อยของเรื่องราวของหนัง เพื่อให้เป็นข่าวข่าวเป็นกระแสให้เราได้ติดตามนั่นเองนะครับ อย่าไปคิดว่ามันคือการ spoil อะไรแต่อย่างใดครับ นอกจากนี้เนี่ยหุ่น figure ของ Hasbro เองเนี่ยเราก็จะเห็น Thor ใส่ชุดเต็มยศเลยนะครับ ถือค้อน Stormbreaker รวมถึง Mighty Thor ที่รับบทโดยเจนฟอสเตอร์ถือค้อนมาโยเนียครับ แล้วก็ตัวละครคล็อกครับ คู่หูของ Thor เนี่ยก็มีเครื่องแต่งกายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วยนั่นเองครับ สิ่งที่ผมน่าสนใจก็คือค้อนมาโยเนียถูกทำลายไปแล้ว แล้วมันก็กลับมาอีกใน Avengers Endgame จากไทม์ไลน์อื่นนะฮะ ซึ่งเมื่อสตีฟโรเจอร์ได้นำไปคืนแล้วเนี่ยค้อนมาโยเนียกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราต้องติดตามกันในหนังนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวของ Thor Love and Thunder นั้น เราจะได้ชมกันจริงๆในวันที่ แปด กรกฎาคมปีนี้นั่นเองนะฮะ ยังไงแล้วก็ห้ามพลาดเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Garnier Men Acno Fight Foam ครับน็อกมันน็อกสิวทำให้หน้าเราดูใสขึ้นนะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Thor Love and Thunder ก็อย่าลืมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ